คุณเคยสงสัยไหมว่า อากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวัน อาจเต็มไปด้วยฝุ่นพิษที่มองไม่เห็น ทุกปีมีผู้เสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศนับล้านคนทั่วโลก และนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักมลพิษทางอากาศให้มากขึ้น และที่สำคัญเราจะบอกวิธีป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยด้วยค่ะ มลพิษทางอากาศหลักๆที่เราต้องรู้จักมีอยู่สี่ชนิดค่ะ ได้แก่ พี เอ็ม สองจุดห้า ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งแต่ละชนิดก็มีแหล่งกำเนิดและผลกระทบต่อสุขภาพที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันนะคะ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เป็นฝุ่นขนาดเล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ เช่น ไฟป่า โรงงาน หรือการก่อสร้างต่างๆ ซึ่งอันตรายมาก เพราะมันเข้าสู่ร่างกายเราได้ลึกถึงปอดค่ะ ถัดมาเป็นก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ เป็นก๊าซสีน้ำตาลแดง มีกลิ่นฉุน เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงในรถยนต์ หรือโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ มีผลต่อระบบทางเดินหายใจเป็นอย่างมาก ต่อไปคือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ตัวนี้ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส อันตรายตรงที่เราสูดเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ในที่อากาศไม่ถ่ายเท เช่น เตาแก๊สในบ้านค่ะ สุดท้ายคือ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไม่มีสี แต่กลิ่นเหมือนไข่เน่า มาจากการเผาถ่านหิน หรือเชื้อเพลิงที่มีซัลเฟอร์สูง เจอเยอะในบริเวณโรงไฟฟ้า หรือโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
ในระยะสั้นมลพิษทางอากาศสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองของระบบทางเดินหายใจได้ค่ะ อย่างเช่นทำให้ไอ ระคายเคืองสายตา น้ำตาไหล หรือแม้กระทั่งหายใจไม่สะดวกค่ะ และอาจกระตุ้นทำให้เกิดการหดเกร็งของหลอดลมได้ค่ะ หรือที่เรียกว่า bronchospasm ค่ะ และอาการทั้งหมดเหล่านี้ก็จะค่อนข้างหนักในผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดหรือ asthma ค่ะ ในระยะยาวถ้าหากมีการสัมผัสจาก พี เอ็ม สองจุดห้า รวมไปถึงสารมลพิษอื่นๆอย่างต่อเนื่อง อาจเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด และมะเร็งปอดค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็อาจส่งผลทำให้เกิดโรคหัวใจเรื้อรังได้เช่นกันค่ะ ได้แก่โรคความดันสูง หรือว่าโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ โดยกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ ได้แก่กลุ่มของเด็กผู้สูงอายุ สตรีตั้งครรภ์แล้วก็ คนที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคทางเดินหายใจแบบเรื้อรัง หรือว่า คนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรังค่ะ โดยทารกและเด็กเล็กนะคะ ก็จะยังมีระบบภูมิคุ้มกันและปอดที่ยังพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์นะคะ จึงทำให้มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ในกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะ ก็อาจจะมีการทำงานของปอดที่ลดลงค่ะ และก็จะทำให้มีโรคประจำตัวนะคะ ที่ทำให้มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่น โรคหัวใจล้มเหลว โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง จะได้รับผลกระทบมากขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดมาจากการที่ร่างกายสามารถขจัดสารมลภาวะเหล่านี้ได้ลดลงค่ะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มของสตรีมีครรภ์นะคะ การได้รับการสัมผัสกับ มลพิษเหล่านี้เป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดเพิ่มความเสี่ยงของ การมีน้ำหนักแรกเกิดของทารกที่ต่ำนะคะ รวมไปถึงการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ก็จะแนะนำให้ใช้หน้ากากเป็น เอ็น เก้าสิบห้า หรือหน้ากาก เค เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ เพราะจะสามารถช่วยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน้ากากอนามัยทั่วไปไม่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีค่ะ อันเนื่องมาจากว่า ตัวหน้ากากเมื่อใส่ไปแล้วนะคะก็จะไม่ไม่ค่อยแนบสนิทกับใบหน้าค่ะ ซึ่งจะทำให้ปิดกั้นไม่สนิทนะคะ รวมไปถึงการที่หน้ากากธรรมดานั้นไม่มีแผ่นกรองไฟฟ้าสถิตค่ะ เครื่องฟอกอากาศมีความจำเป็นมากค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของเด็กและผู้สูงอายุค่ะ โดยเครื่องฟอกอากาศนะคะที่มี HEPA filter นะคะ จะสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และในส่วนของฝุ่นขนาดเล็กอื่นๆนะคะ ก็สามารถดักจับได้ดีเช่นกันค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญในการเลือกเครื่องฟอกอากาศนะคะ คือเราจะจำเป็นจะต้องเลือกเครื่องฟอกอากาศที่มีขนาดเหมาะสมกับขนาดของห้องค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นคือเราจำเป็นที่จะต้องขยันเปลี่ยนตัวแผ่นกรองอากาศบ่อยๆนะคะ ก็เราสามารถหันมาช่วยกันลดมลพิษทางอากาศได้หลายวิธีเลยค่ะ อย่างเช่นเราสามารถลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวได้ โดยที่เลือกที่จะมาใช้การขนส่งสาธารณะค่ะ เช่นรถไฟฟ้าหรือรถไฟใต้ดินค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ เราควรหันมาที่จะหลีกเลี่ยงการเผาขยะค่ะ เพราะว่าการเผาขยะนี้จะทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศอย่างหนักนะคะ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ เขาก็จะมีการสนับสนุนหันมาใช้พลังงานที่สะอาดค่ะ เช่น พลังงานโซลาร์เซลล์หรือพลังงานจากแสงอาทิตย์ หรือพลังงานจากลมค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราสามารถหันกันมาช่วยปลูกต้นไม้ค่ะ เพื่อเพิ่มการดูดซับของมลพิษ และเพิ่มการผลิตของออกซิเจนค่ะ
มลพิษทางอากาศเป็นปัญหาใหญ่ แต่เราสามารถป้องกันตัวเองได้ เพียงแค่ปรับพฤติกรรม และเลือกใช้วิธีป้องกันที่เหมาะสม ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้มาก ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ